สวัสดีในวันอาทิตย์ครับทุกคน ผมหายหน้าไปเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเองนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแดนหลังของแมนยูไนเต็ดซะแล้วครับ หลังจากที่จอห์นนี่แว่นได้รับสัญญาใหม่จากปีศาจแดงเพิ่มอีกหนึ่งปี มันน่าจะมีแต่ข่าวดีใช่ไหมครับ แต่ว่าในทางกลับกันกลับมีเสียงวิจารณ์นะครับว่าเขาอายุ สามสิบหก แล้วทำไมปีศาจแดงถึงไปต่อสัญญาเพิ่ม และไม่ไปซื้อนักเตะใหม่เข้ามา เพราะว่าเราเพิ่งจะได้โจชัวเซิร์กซีและกองหลังเราจะเสริมใคร ไม่เพียงเท่านั้นครับ เมื่อวานนี้วิลลี่คัมวาลา ซึ่งเป็นนักเตะดาวรุ่งดูดี มีโอกาสแจ้งเกิดได้กับโดนขาย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มันมีกระแสข่าวออกมาจากวงในนะครับว่าเกมรับของแมนยูในตำแหน่งเซนเตอร์จะต้องโดนขายไปอีกหนึ่งคน หวยจะออกที่ใครติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้กันเลยครับ แต่ว่า Big News ครับผมไปเริ่มต้นจากตลาดการซื้อขายผู้เล่นนะฮะ ก็คืออามาดูโอนาน่า นี่คือมิดฟิลด์ของเอเวอร์ตันที่เชลซี แมนยูไนเต็ดรวมถึงทีมในลาลิก้าสเปนเนี่ยตามจีบอยู่นะครับ สุดท้ายตอนนี้ครับเสร็จแอสตันวิลล่าครับ เรียกได้ว่าอูไนเอเมรี่เสริมทัพโหดจริงๆครับ เพื่อเตรียมทีมไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้นะครับ โอ้จ่ายระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยนะครับ แต่ว่าก็เหมาะสมครับ อายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเป็นมิดฟิลด์พลังเยอะไดนาโม เล่นให้กับทีมชาติเบลเยียม ล่าสุดก็เล่นดีนะครับ เซ็นสัญญากัน ห้า ปีเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเหมาะสมจริงๆครับ ผมเสียดายมาก เพราะเป็นกองกลางที่จริงๆสไตล์นะฮะ หมายถึงการวิ่งนะครับ คล้ายกับสกอตต์แม็กโทมิเน่แต่ว่าในแดนมิดฟิลด์มีประโยชน์กว่าเยอะนะครับ ก็เสร็จแอสตันวิลล่าไปอีกหนึ่งคน ในขณะที่แคสเปอร์ชไมเคิล ลูกชายของปีเตอร์ ตำนานของเรานี่แหละ ยังไม่เลิกเล่นนะครับ ในวัย สามสิบเจ็ด ออกจากอันเดอร์เลชย้ายไปอยู่กับกลาสโกเซลติกครับ ไปเล่นในลีกสกอตแลนด์นะครับ หลังจากที่ได้แชมป์กับเลสเตอร์ซิตี้คือโด่งดังที่สุด แล้วก็ย้ายไปอยู่นีสทีมของเซอร์จิม ซึ่งโดนวิจารณ์เยอะว่าเอ่อเอาตามตรงคือน้ำหนักเกินอ้วน แล้วพอเวลามีปัญหาอะไรคือขึ้นตรงถึงผู้บริหารตลอดนะครับ เป็นนักเตะอภิสิทธิ์ ก็ไปอยู่กับอันเดอร์เลชในเบลเยียม แล้วก็ย้ายไปเซลติกล่าสุดแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเขาเคยเล่นในสกอตติชพรีเมียร์ลีกมาก่อนนะครับ ไม่มีใครเคยรู้นะฮะ ก็คือเป็นนักเตะดาวรุ่งแมนซิตี้ จริงๆเป็น เป็นเด็กในคาถาของแมนยูนี่แหละ เพราะว่าพ่อก็อยู่ปีศาจแดงแต่ว่าโดนค่อนขอนเรื่องรูปร่างเล็ก แต่ว่าพอตอนโตมาแกก็สูงหนึ่งเมตรแปดสิบเก้านะครับ ในขณะที่พ่อแกเนี่ยปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยสูงเมตรเก้าสิบสามนะครับ พอตอนอยู่อ่ะแมนยูไม่ work ก็โดน ปล่อยไปให้กับ Academy ของแมนซิตี้นะครับ แล้วก็ไปอยู่กับฟาวเคิร์กแป๊บหนึ่งทีมของกอร์ดอนสตัคคัน ใครรู้จักกอร์ดอนสตัคคันคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ รวมถึงลาฟาเอลวาลานล่าสุดตอบตกลงไปอยู่อิตาลีแล้วนะครับ ก็เตรียมเอ่อเตรียมสัญญายังไม่ตรวจร่างกายกับทีมโคโม่ครับ โคโม่คือทีมที่เชสฟาเบกัสไปร่วมถือหุ้นแล้วก็เป็นผู้ช่วย ด้วยนะครับก็ถือว่าโน้มน้าวใจสำเร็จเพราะอย่างที่ผมเคยบอกก็คือวารานยังไม่เคยเล่นเซเรียอามาก่อนนะครับเขาอยู่กับมาดริดลาลิก้า ก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ย้ายมาแมนยูที่พรีเมียร์ลีกเกาโชกับบุนเดสเขายังไม่เคยลองนะครับในวัยสามสิบเอ็ดปีเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์จะยอมลดค่าเหนื่อยลงมาและเกมแรกของโคโมในการเล่นบอลอิตาลีคือเจอยูเวนตุสครับข่าวว่า จะเอาอองโตนี่มาซิยาลด้วยนะครับก็เป็นฝรั่งเศสเหมือนวารานเนี่ยให้พอได้วารานแล้วก็ให้มาวารานช่วยพูดกับมาซิยาลนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ตลาดการซื้อขายผู้เล่นที่ของอังกฤษจะปิดสองกันยายนเลยนะครับทีนี้ครับช่วงหน้าครับที่ผมจะเล่าเรื่องกองหลังของแมนยูให้ได้ฟังนะครับว่า ทำไมการเซ็นสัญญาจอห์นนี่อีแวนถึงมีกระแสลบได้ยังไงครับแล้วขายวิลลี่คัมวาลาทำไม จะซื้อเดอริกหรือเปล่านะครับรวมถึงที่จะต้องปล่อยไปอีกหนึ่งเซนเตอร์หวยจะออกที่ใครติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมจะมาให้คุณผู้ชมได้เก็บตกเสื้อทีมชาติกันครับหลังจากที่เราปล่อยในศึกยูโรและก็โคปาอเมริกานะครับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เรามีของที่เหลืออยู่นะครับเราไปกันที่ชาติแรกกันเลยก็คือแชมป์โลกแซมบ้าบราซิลครับถ้าจะพูดถึงแชมป์โลกนี่คือชาติที่ได้มากที่สุดบราซิลคือทีมที่มีดาวในตาโลโก้ถึงห้าดวงก็คือแชมป์โลกห้าสมัยยุคตั้งแต่เปเล่มาจนถึงโล้นทองคำโรนัลโดริวัลโดโรนัลดินโญ่ เนมาร์วินิสจูเนียร์เพราะฉะนั้นครับนี่คือเสื้อฟุตบอลที่ขลังที่สุดในโลกเลยก็คือบราซิลเพราะว่าได้แชมป์โลกมากที่สุดนะฮะฟีฟ่าเวิลด์คัพวันนี้ผมได้เก็บตกมาทั้งหมดห้าตัวเท่านั้นเองครับก็คือไซส์ L ไซส์ L นะครับอันนี้ไซส์ L ประเทศไทยนะครับมีทั้งหมดสามตัว L นะครับใครอยากได้สั่งเข้ามาได้เลยครับเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ เอ็กซ์ แอล อีกเพียงแค่สองตัวเท่านั้นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแชมป์โลกแซมบ้าบราซิลจัดไปห้าเก้าเก้าชาติที่สองที่เหลืออยู่มีเพียงแค่สองไซส์เท่านั้นคือฝรั่งเศสครับคิเลนเอ็มบัปเป้เลอเบอร์ตราไก่เหลือ M ไทยกับ L ไทยเท่านั้นห้าเก้าเก้าเช่นเดียวกันครับและชาติสุดท้ายก็คืออัสซูรี่อิตาลีครับอิตาลีเหลือ เอ็กซ์ แอล ตัวเดียวเท่านั้นใครอยากได้สามชาติราคาเดียวครับห้าเก้าเก้าไลน์เข้ามาได้เลยครับเก็บตกสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่ยูโรชิงคืนนี้และโคปาอเมริกาชิง วันเช้าวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นั่นเองนะครับในขณะที่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้มีเก็บตกสองรุ่นครับก็คือ Pre-Match Warm Up ตาที่เป็นโลโก้ปีศาจแดงแล้วก็เป็นไอ ไอดอกไม้ของเมืองแมนเชสเตอร์นะเป็นตัวที่หายากมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ eBay แพงมากแต่ผมได้มือหนึ่งมานะครับเหลือไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เท่านั้น สองตัวครับอก ห้าสิบถึงห้าสิบสาม ใครที่ใส่ได้รีบมาเอาโดยด่วนนะครับตัวนี้คือของดีมากนะครับผมลดราคาให้จาก ห้าพัน บาทมือหนึ่งห้อยป้ายเหลือ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น Pre-Match Warm Up เหลือแค่ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับไซส์อื่นไม่มีแล้วไซส์เล็กยังหาไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีไซส์เล็กเลยผมมีแจ็คเก็ตเหลือสองตัวครับ แจ็คเก็ตของปีศาจแดงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับไซส์ M นะฮะแต่ว่าว่าอันนี้เนี่ยเห็นหลายคนเอาไปแล้วบอกว่าอาจจะต้องตีเป็นไซส์ไทยเพราะเป็น แจ็คเก็ตที่ค่อนข้างเข้ารูปไม่ถึงกับรัดรูปนะฮะแต่มันเข้ารูปเพราะฉะนั้นใครใส่ M ประเทศไทยได้มาเอาแต่ถ้าหากว่าปกติไซส์ L อาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับอันนี้ลดราคาให้นะฮะจาก ห้าพัน กว่าบาทเหลือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับสำหรับแจ็คเก็ตของปีศาจแดงฤดูกาลที่แล้วเพิ่งจะใส่นี่เองครับจัดกันเข้ามาได้เลยทั้งเสื้อทีมชาติแล้วก็เสื้อของแมนยูไนเต็ดครับ เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับเราจะไปคุยที่กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับไม่น่าเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆนะครับถ้าภาษาการเมืองเขาเรียกว่าสังคายนามันเปลี่ยนมันทั้งระบบเลย เริ่มต้นจากจอห์นนี่อีแวนครับหลังจากเขาได้สัญญาใหม่ถ้าหากเป็นแฟนบอลลึกๆจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเข้าใจสาเหตุที่ทำไมบอร์ดถึงให้สัญญากับคนอายุสามสิบหกปีใช่ไหมครับเพราะว่า ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาเป็นอะไหล่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมาแบบฟลุกมาก คืออีแวนเนี่ยโดนเลสเตอร์ที่ตกชั้นเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยปล่อยตัวออกมาเพราะว่าค่าเหนื่อยแพง ตอนนั้นไม่มีสังกัดก็เลยขอปีศาจแดงเนี่ย มาซ้อมเพื่อรักษาความฟิตเข้าใจไหมฮะไม่ได้ต้องต้องการจะย้ายไปแมนยูนะครับขอใช้ connection เดิมที่แบบเป็นเด็กท้องถิ่นเป็นเด็ก academy แล้วก็ ภรรยาของเธอก็คือคนใน เอ็ม ยู ที วี ก็คือเฮเลน เฮเลนอ่ะผมลอนดอนเนี่ยผมพากช่องแมนยูมาตั้งแต่เขาสัมภาษณ์กันใหม่ๆจีบกันจนมีลูกกันน่าจะสามคนน่ะใช่ไหมครับทีนี้มันก็เป็นเหมือนเรื่อง เอ่อเรื่องมนุษยธรรมอ่ะให้ อีแวนมาใช้พื้นที่ในการซ้อมซึ่งเทนฮากก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับพอซ้อมให้มาเอ้าซ้อมดีซ้อมดีเสร็จปุ๊บก็เฮ้ย น่าจะทัศนคติเยี่ยมด้วยถูกต้องไหมครับเพราะว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งในชุดแชมป์ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันความ ความเป็นแชมเปี้ยนมันน่าถ่ายทอดและก็มีประโยชน์นะครับไปไปมาจากการที่ขอแค่พื้นที่มาซ้อมรักษาความฟิตเช่าพื้นที่ด้วยซ้ำเอ้าได้สัญญาหนึ่งปีนะครับและลงเล่นไปทั้งหมดสามสิบเกมอะลงเล่นเท่าอัมราบัตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อไปอีกหนึ่งซีซั่นก็อาจจะไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะว่าก็แค่เอามานั่งแล้วก็ ถ่ายทอดความเป็นยูไนเต็ดให้กับรุ่นน้องนี่แหละแต่ว่ามันมีกระแสตีกลับเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นวงนอกที่แบบว่าดูบอลแล้วเอ๊ะงงๆว่าทำไมต้องไปซื้อเอ้ยต้องไปเซ็นคนอายุสามสิบหกปีแทนที่จะ ไปซื้อนักเตะใหม่นะครับเขาอาจจะอยากได้เดลิกเร็วๆนะครับเดี๋ยวเรื่องเดลิกเราค่อยมาเล่าให้ได้ฟังทีนี้นั่นคนคนแรกก็คืออีแวนนะครับมาถึงคนที่สองเมื่อวานนี้ชัดเจนก็คือวิลลี่คัมวาลาคัมวาลาเนี่ยลงมาเล่นให้กับปีศาจแดงตั้งแต่นัดเจอกับเวสต์แฮมแล้ว work ดูเด็กแบบโอ้โหกล้าเล่นในวัยสิบเก้าปีเข้าบอลหนัก และผมจำได้ว่าเขาเคยมีบทสัมภาษณ์ว่าเขาไม่สนใจจะติดทีมชาติด้วยซ้ำเขาคิดถึงแต่แค่แมนยูไนเต็ดเอ๊ะทำไมวันนี้สโมสรตัดสินใจ
No, nothing. No,
ขายให้บียาร์เรอัล
even England. I wasn't think, I wasn't thinking about England.
ทีมจากลาลิก้า สเปน ไปสืบลึกๆดู
I was thinking just about Man United.
เด็กอยากย้ายนะฮะ
Why?
ก็คงจะถึงเวลาที่เขาอยากเติบโตเขาคงมั่นใจใน
I don't really know, but since the far I can remember
ฝีเท้าตัวเองมากๆนะ ครับ
was just Man United. Like I said,
อาจจะเป็นสาเหตุ เดียวกันกับที่จูดเบลลิงแฮม
I couldn't even watch football, but just Man United, Man United all the time.
ไม่ยอมมาแมน ยูนะฮะ ก็ คืออ่ะผมเล่านอกประเด็นก็ คืออย่างจูดเนี่ย
So that was my dream, the only one I had.
เขา อยู่เบอร์มิงแฮมทีมในอังกฤษภาคกลางเนี่ย พ่อกับแม่เนี่ย โอเคมากกับการที่ให้ลูกมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ใหญ่มากมากและเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยเห็นแววถูกไหมฮะทุกคนเนี่ยคือเห็นตรงกันว่าไอเด็กเนี่ยเก่งมากตอนอายุ สิบห้า สิบหก ก็เลย ลงทุนให้เฟอร์กี้เนี่ยพาทัวร์สโมสรแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย เขามองการไกลครับจูดมองว่ามาอยู่แมนยูไม่ได้ลงหรอกเขาเลยขอไปอยู่ดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จคาวาลาคงมองในแบบเดียวกันนะครับเขาอยากลงเล่นเขาอยากมีเกมนะครับและแมนยูเอาจริงๆก็กำไรนะครับเพราะว่าไปซื้อนักเตะคนนี้มาจากโซโชที่ฝรั่งเศสสี่ล้านยูโร ล่าสุดเนี่ย บี เอ แอล จะขอซื้อถึงสิบเอ็ดล้านยูโรนะครับก็ได้กำไรจากดาวรุ่ง ไปพอสมควรแล้วก็ไอ้งบตรงเนี้ยที่เป็นตั้งแต่เด็ก Academy เนี่ยมันหัก ไอ้ลบกบหนี้ได้หมดนะครับแต่ว่ามันจะแบ่งจ่ายเป็นสองงวดนะครับงวดแรกเนี่ย เรือดำน้ำสีเหลืองจะจ่าย ห้าจุดห้า ล้านบวกกับ add-on อีกหกล้านนะเพราะฉะนั้นขายได้ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโรแต่ว่าแมนยูยังคงแอบสอดไส้ ไอ้ buy back option ก็คือถ้าหาก ผลงานดีเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ขายทีมอื่นนะฉันขอซื้อก่อนนะครับเพราะเด็กมันดูมีแววเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจตรงกันว่าวิลลี่คัมบาลาอยากมีแมตช์เล่นนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูก็จะเสียกองหลังไปอีกหนึ่งคนทีนี้ไม่เพียงเท่านั้นครับทาง Manchester Evening News ซาเวรัคเฮิร์สนะครับรายงานว่าปีศาจแดงตอนนี้จะขายเซนเตอร์เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับเพื่อจะซื้อเด็กเข้ามานะครับมีสอง option ครับก็คือ LINDELOF กับแม็กไกวร์ล่าสุดหวยไม่ออกที่วิกตอร์ LINDELOF แล้วนะครับเหตุผลเพราะว่าเขากำลังจะหมดสัญญาในฤดูกาลหน้ากับปีศาจแดงครับแล้วก็อายุ ใกล้จะสามสิบปีสัปดาห์นี้ ยี่สิบเก้าบวกสามสิบนะครับแล้วก็ เอ่อแม็กไกวร์อยากอยู่ต่อครับแม็กไกวร์ล่าสุดเนี่ยมีการยืนยันว่าเขาจะขอสู้ต่อ ไม่ย้ายไปไหนแม็กไกวร์อายุมากกว่า LINDELOF ปีหนึ่งนะครับแล้วก็การที่เขาไม่ได้ไปเล่นในยูโรร่างกายเขาดี ไปพักร้อนที่โปรตุเกสมาแมนยูส่งหมอตามไปด้วยนะครับไปถึงโปรตุเกสเลยนะครับไปดูแลร่างกายเป็นอย่างดีนะครับ เอ่อซีซั่นที่ผ่านมา LINDELOF เล่นเพียงแค่ยี่สิบแปดเกมเท่านั้นมูรินโญ่ไปซื้อมา ตอนนั้นจากเบนฟิก้าสามสิบล้านปอนด์เป็นหัวหน้าทีมชาติสวีเดนมีโอกาสจะขายออกไปมากที่สุดนะตอนนี้เรียกได้ว่าโดนบีบขายเลยนะครับราคาอาจจะไม่ได้เกี่ยวเพราะตัวของแม็กควายเองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคนอังกฤษด้วยแล้วตัวเขาเองยืนยันอยากอยู่ต่อนะครับ LINDELOF น่าจะต้องการเกมมากกว่านี้นะครับก็เลยกลายว่าอีกหนึ่งเซนเตอร์ที่จะขายกลายเป็นวิกตอร์ LINDELOF นะครับมีแฟนคลับเขาเยอะพอสมควรนะครับในขณะที่มาไทส์เดลิกทำไมจนป่านนี้ยังไม่เปิดตัวเร็วเหมือนเซิร์กซีเซิร์กซีนี่คือฮอลแลนด์ ตกรอบปุ๊บมาตรวจร่างกายที่คาร์ริงตันทันทีนะครับเดลิกเนี่ยมีปัญหาตรงที่แฟนบาเยิร์นมิวนิกประท้วงอย่างหนักหน่วงมากเลยนะครับและตอนนี้บอร์ดบริหารโดนกดดันเช่นเดียวกับแวงซองคอมพานีนะครับมีการล่ารายชื่อแฟนบอลเสือใต้ถึง หกหมื่นแปดพัน รายชื่อเพื่อคัดค้านให้บาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจไม่ขายเดลิกออกจากสโมสรและพลังเงียบตรงนี้ครับเขาพยายามจะแสดงให้เห็นว่าเดลิกคุณคือคนที่สำคัญของสโมสรเสือใต้เพราะช่วงนึงเขาทะเลาะกับทูเคิลแล้วไม่ได้ลงสนามแต่ตอนหลังเนี่ยเขากลับมาเป็นตัวจริงแล้วนะครับตรงเนี้ยคือสิ่งที่แฟนบอลแมนยูกังวลและกลัวเปลี่ยนใจนะครับแต่ว่ากับราคาที่บาเยิร์นต้องการขาย สี่สิบสอง ล้านปอนด์ก็ได้เงิน และเขาเองก็จะไปซื้อโยนาธานทามาจากเลเวอร์คูเซ่นอยู่แล้วเนี่ยเชื่อว่าณตอนนี้อาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นแต่ก็ต้องรีบมัดโดยเร็วเพราะถ้าหากเกิดการประท้วงหนักไปกว่านี้ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ไม่มีสามารถไม่มีใครสามารถการันตีได้นะครับส่วนทางฝั่งของเดวิดฮันโกคือตอนนี้แมนยูกองหลังทั้งหมดเลยนะครับก็ยังคงมีข่าวอยู่นะครับเพราะว่าโยโร ของทางฝั่งลิวเนี่ยดูโซจะไปเลยไม่ได้เพราะไม่ตอบรับเลยนะครับเรียกได้ว่าเกมรับของปีศาจแดงทั้งแบ็กซ้ายเซนเตอร์สองตัว มีเพียงแค่เดโก้ดาโลที่ เขาดูปลอดภัยที่สุดเพราะว่าเขาเล่นดีและแมนยูยังไม่มีแผนเสริมแบ็กขวาถ้าอยากหากยังขายวันบิซาก้าไม่ได้นะครับตอนนี้คนกังวลกันว่าชอกับลิซันโดเนี่ยนะครับจะมีปัญหาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นนี่คือ list ทั้งหมดเลยของเกมรับที่แมนยูมีการยกเครื่องครั้งใหญ่เรียกว่าสังคายนาเลยก็คือต่อสัญญากับจอห์นนี่อีแวนขายวิลลี่คัมวาลากำลังจะขาย LINDELOF เก็บแม็กไกวซื้อเดอริกแล้วก็จะซื้อดาวรุ่งอีกหนึ่งคนอาจจะเป็นดาวิดฮันโกหรือว่าทางฝั่งของโยโรนั่นเองครับทีนี้ไปดูประเด็นของจาดอนซานโชกันบ้างครับว่าเบื้องหลังเป็นยังไงหลังจากที่กลับมาจูบปากกับเอริกเทนฮากแล้วจะมีอะไรการเมืองหรือเปล่านะครับแหล่งข่าววงในเล่าให้ฟังว่าจริงๆพวกเขาเนี่ยสื่อมวลชนนะครับรู้กันตั้งแต่คืนวันศุกร์แล้วครับเพราะว่าเทนฮากประชุมกับบอร์ดบริหารปีศาจแดงจนถึงสี่ทุ่มหลังจากนั้นมีข่าวแพร่ออกมาในวันพุธนะครับแต่ว่าทุกคนยังไม่มั่นใจจนมีภาพหลุดออกมาก็คือจาดอนซานโชกลับมาอยู่ในห้อง canteen ของสโมสรและทุกคนก็ทราบตรงกันพร้อมๆกันเขากลับมาสู่คาร์ริงตันตอน ห้าโมงครึ่งเย็นวันศุกร์นะครับทีนี้ครับมันก็มีอยู่สอง option คือเบื้องหลังจริงๆอ่ะ มันก็เป็นดำริของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเราให้เซอร์เดฟเบรฟอร์ดแดนแอชเวิร์ธพวกบรรดาบอร์ดบริหารเนี่ยมานั่งตรงกลางแล้วก็ให้ ให้มา ลดลาวาศอกกันไม่มีการรายงานว่าสุดท้ายขอโทษกันหรือเปล่ามัน move on กันไปหมดแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเบื้องหลังจริงๆแล้วครับ option เนี่ยมันยังคงเป็นสองทางนะครับก็คือให้กลับมาซ้อมก่อนอันนั้นเป็นประโยชน์ที่ดีที่สุด ต่อจากนี้จะขายต่อหรือว่าจะเปลี่ยนใจให้ลงเล่นในสีเสื้อของยูไนเต็ดค่อยมาว่ากันเพราะว่าถ้าหากคุณไป ดองแช่แข็งเขาไม่ให้เขามีการซ้อมร่างกายแย่ถึงเวลาถ้าหากจะขายจริงๆสี่สิบล้านปอนด์จะขายใครมันขายไม่ได้และตอนนี้ถ้าจะให้ใครมายืมต่อเนี่ยมันคงไม่เร็วขนาดนั้นนะครับทุกอย่างก็เลยต้องมองที่ธุรกิจเป็นหลักนะครับเอ่อลองถอยกันคนละก้าวแล้วก็มองภาพใหญ่ภาพรวมเพราะเอาตามตรงมีการเปิดเผยว่าจริงๆเทนฮากก็รู้ว่าตัวเองเขาผิดนะครับซานโชเนี่ย มีการเล่ากันว่าเขาเหมือนมีความรู้สึกว่าโดนทวงบุญคุณนะครับย้อนกลับไปในวันที่ เขามีปัญหาเรื่องจิตตกเป็นโรคซึมเศร้า มีคนพูดว่าญาติเขาเสียตอนนั้นนะแมนยูปกป้องเขามาก ให้ไปพักร้อนเลยไม่ต้องลงสนาม แล้วเทนฮากจ้างสโมสรเนี่ยจ้างตัวของจิตแพทย์ให้คอยดูแล แม้กระทั่งตัวผู้จัดการทีมก็ใช้ connection ให้อยู่ที่ฮอลแลนด์ ดีแล้วค่อยกลับมาจนมีภาพโอ้โหตอนเปลี่ยนตัวได้ทุกคน happy หมดนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับ จาดอนซานโชมีความรู้สึกว่าเอริกเทนฮากเนี่ย เหมือนเขาเรียกว่า จิกหัวใช้เขาเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเอง โดนมีบุญคุณไปแล้วครับเหมือนเจ้านายคนหนึ่งที่คอยช่วยเรามาโดยตลอดแต่พอถึงจังหวะจริงๆจะใช้งานก็เหมือนกับเฮ้ยเองต้องทำให้ข้าเพราะว่าข้าเคยช่วยชีวิตเองมาแล้วซานโชบอกเขารู้สึกเศร้ามากที่ไปโดนด่าออกอากาศแบบนั้นนะครับซึ่งเทนฮากเองบอร์ดบริหารก็มองว่าเขาเองก็มีส่วนผิด ที่ไปพูดข้างนอก ตั้งแต่เกมที่แพ้กับอาร์เซนอลว่านักฟุตบอลมันซ้อมไม่ดี เขาต้องการมากกว่านี้ซึ่งถ้าหากไม่ไม่พร้อมไม่ทุ่มเทก็จะไม่มีโอกาสได้ลงนะครับคือซานโชมีความรู้สึกว่าเขาโดนด่าในที่สาธารณะเจอจิกมาตบ กลางวงประชุมแบบนี้เพราะว่าคุณเคยช่วยผมเงี้ยเหรอแล้วคุณก็จะทำอะไรกับผมก็ได้อันนี้มันไม่ใช่นะครับคือความรู้สึกของสองคนเนี่ยเขาเล่ากันมาเป็นแบบนั้นนะครับจนถึงตอนนี้ ทุกอย่างดีขึ้นซานโชจะเป็นหนึ่งในแก๊ง pre-season แต่ไม่ทันสัปดาห์หน้าที่ไปนอร์เวย์นะโรเซนบอก ว่าเขาเพิ่งจะกลับมาซ้อมนะแต่ว่าที่ไปสหรัฐอเมริกาที่จะเจอลิเวอร์พูลอะไรซานโชจะมีอยู่ใน ใน squad แน่นอนจะต่อจากที่จะขายหรือว่าจะให้อยู่ช่วยทีมต่อค่อยมาว่ากันก็ถือว่าแมนยูก็มี option เพิ่มขึ้นหลังจากที่คือ ปัญหาของซานโชเนี่ยมันไม่รุนแรงเท่ากรีนวูดกรีนวูดคือมันเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายซานโชเป็นแค่ผู้ชายทะเลาะกันถูกไหมครับ option ของปีศาจแดงทางซ้ายก็จะมีทั้งแรชฟอร์ดเซิร์กซีกานาโชขวาก็จะมีอันโทนี่มีซานโชเข้ามามีตัวของกานาโชที่เล่นทางขวาได้เช่นเดียวกันอาจจะยังไม่นับเปเรสตรีนะครับส่วนหน้าเป้าก็เหลือสอง option ก็คือลาสฮอยลุนกับโยโชเซิร์กซีเพราะฉะนั้นทิศทางของสโมสรกำลังไปได้ด้วยดีและมีรูทฟันนิสลอยเข้ามาช่วยคนก็หวังในการที่เขาจะช่วยให้กองหน้าจบสกอร์ได้นั่นเองนะครับนี่คือ Exclusive ในค่ำคืนนี้ครับช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมครับวันนี้เราปล่อยเสื้อ ทีมชาติเป็นวันสุดท้ายนะครับวันนี้ผมใส่สองตัวเลยก็คือเสื้อทีมชาติบราซิลครับทุกคนแชมป์โลกบราซิลห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ เหลือไซส์ L สามตัวไซส์ เอ็กซ์ แอล อีกสองตัวห้าเก้าเก้าใครอยากได้นี่คือทีมที่มีแชมป์โลกห้าสมัยต้องมีดาวห้าดวงในตาโลโก้นะครับ L ห้า อ่า L สาม เอ็กซ์ แอล อีกสองนะครับในขณะที่ไซส์เล็กครับ M กับ L เหลือฝรั่งเศสนะครับตราไก่คีเลนเอ็มบัปเป้แชมป์โลกสองสมัยแชมป์ยูโรสองสมัยห้าเก้าเก้าเช่นเดียวกัน M กับ L นะครับในขณะที่อิตาลีเหลือ เอ็กซ์ แอล ตัวเดียวใครอยากได้ใครเป็นแฟนบอลมักกะโรนีก็จัดไป ส่วนเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บตกสองรุ่นครับ Pre-Match Warm Up ตัวที่เป็น ไอ้ดอกไม้ Rose of Manchester นะครับไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล อก ห้าสิบถึงห้าสิบสาม เป็นตัวที่หายากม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 ากๆเลยนะครับเหลือสองตัวเท่านั้นครับ สอง เอ็กซ์ แอล อก ห้าสิบถึงห้าสิบสาม นิ้วนะครับลดราคาเหลือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับและชิ้นสุดท้ายก็คือแจ็คเก็ตของปีศาจแดงฤดูกาลที่ผ่านมาเวลาใส่ไปเป็นทีมเยือนแต่เจ้าบ้านเป็นฝั่งนู้นไม่ใช่สีแดงเช่นไปเยือนเชลซีไปเยือนแมนซิตี้แมนยูใส่แจ็คเก็ตแดงได้นะครับตัวนี้เลยครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือไซส์ M สามตัวเท่านั้นไลน์เข้ามาได้เลยฮะ ปึ๊บแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันว่าใครเป็นแชมป์ยูโรสองพันยี่สิบสี่ครับ